พี่น้องทุกท่าน อีกคลิปของวันศุกร์ที่ 10 อีกคลิปของวันศุกร์ที่ 14 เมษายน 2565 วันนี้ Toy Kuwan มาที่ ตลาดปลา คุโรชิโอะ จังหวัดวากายาม่า ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตลาดปลาพี่น้องดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตาม Toy Kuwan มานะครับ ตอนนี้ เที่ยงครึ่งเขาจะทำการแร่ปลาโชว์นะครับ พี่น้องดูนะครับ คนดูนะครับ
マグロはこれまずはじめに尻尾の部分から切っていきます。これなぜね、この尻尾切るのかと言いますと、マグロはこの尻尾をこう切った断面、この断面見まして、このマグロの身の質、また脂が乗りっていうこの断面からね、判断することができるんですね。この切った断面のこの身の色ですとか、この皮の縁の周り、この部分がこれ白ければ白いほど脂が乗って、美味しいマグロだということができます。また、この身の部分が真ん中の骨に向かってこう木の
ที่นี่เขาจะทำการแร่ปลาโชว์นะครับ เรียกว่าปลาทูน่า เข้าใจว่าเป็นปลาทูน่าครีบน้ำเงินพี่น้องดูนะครับ เขาจะแร่ปลาเสร็จแล้วก็เอามาขาย พี่น้องดูนะครับ อันนี้นอกจากตลาดปลาแล้วเนี่ยพี่น้องดู คน นี่ครับ เขาจะมาขายพี่น้องดูครับ จะเป็นซูชิซะส่วนใหญ่เลยเนี่ย จะเป็นข้าวขายซูชิ นะเนี่ยครับแบบนี้ครับพี่น้อง เขาขายซูชิ ราคาก็ใกล้เคียงที่ Toy Kuwan กินประจำ Toy Kuwan จะกินที่ถ้าประเทศเวียดประเทศไทยเราก็จะเป็น ดองดองกิจะไปประจำเลย ดองดองกิจะไปกินประจำเลยเพราะว่า ดองดองกิเป็นร้านอาหาร ร้าน คล้ายๆกับศูนย์การค้าเหมือนอย่างแมคโครยกมาขายที่ญี่ปุ่นแบบนี้เช่นกันดองดองกีนี่ เขายกจากญี่ปุ่นไปไว้ที่เมืองไทยเราประเทศไทยเรามีอยู่3สาขานะครับดองดองกีนี่ มีอยู่3สาขา เพราะฉะนั้น ผมจะมากินดองดองกิประจำเลย เพราะว่า ดองดองกิเป็นสินค้าที่มีคุณภาพมากเลยนะครับ พี่น้อง ผมต้องอยู่ข้างหลังเพราะว่าหน้าคนเต็มไปหมดเลยพี่น้องดูคน <laughs> พี่น้องดู เขาเริ่มแร่แล้วเริ่มโชว์การแร่แล้ว เขาสาธิตการแล่ แร่เสร็จแล้วถามว่าเอาไปไว้ไหน พี่น้องครับ ดูการแร่คงจะไม่จบภายในคลิปเดียว เขาแร่เสร็จนี่แหละครับ นี่ร้านเขาอยู่ตรงนี้ เขาก็จะเอามาขาย พี่น้อง ดูราคาได้เลยครับ นี่เป็นเงินเยนนะครับ หารประมาณหาร4แหละ เพราะว่า100 เยนที่26 บาท แปลว่าหาร4ล่ะ พี่น้องดูนะครับ พี่น้องดูเขาซื้อเขาทำกินนี่ครับ ปลาตัวนั้นเขาแล่ออกมาก็มาอยู่ที่นี่แหละครับนี่ครับนี่ เขาแล่ทุกวันนะครับ มีหลายอย่างให้ดูให้เลือกนะครับ มีหลายอย่างให้เลือกมากเลย พี่น้องทุกท่านนอกจากปลายังมีหอย หอยเยอะแยะไปหมดเลยครับนี่พี่น้องดูเขาบอกราคาหมดเลยว่ามีอะไรบ้าง มีหอยมี เหมือนกับตลาดปลาที่เขาสดๆเลย กินได้เลยแบบนี้ ก็เลยขออนุญาตรีวิวให้พี่น้องเห็น ว่าเป็นแบบไหนที่ตลาดปลา ที่ตลาดปลา คุโรชิโอะ จังหวัดวากายาม่าประเทศญี่ปุ่น คลิปหนึ่งมี5 นาที คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย สำหรับรีวิวท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะครับ พี่น้อง ดูคนนะครับ ดูคนสนใจการแล่ปลา <laughs> พี่น้องดู <laughs> ดูครับ <laughs> ดูคนเขาว่าสนใจการแล่ปลาพี่น้องเห็นไหมครับ โอเค พี่น้องคลิปหนึ่งมี5 นาที Toy Kuwan รายงานจากประเทศญี่ปุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ
全身が非常に硬い鱗とね。